สวัสดีค่ะ แม่กิ่งพามาดูความน่ารักของลูกๆนะคะ ตอนนี้ทองพูนของเรากำลังคึกอยู่คนเดียวค่ะอาสายฟ้ามาแจมสายฟ้ามาแจม สายฟ้าเล่นกับเราไหม ดูนะคะ อันนี้ก็คืออาการเหมือนเดิม คึกคักคึกคักสนุกสนานค่ะ แล้วก็คนสวยของ ดูคนสวยของเรานะคะลูกสาวลูกสาว สตูลน้อยค่ะ อู้ยลูกสาวมือน้อยๆเนี่ยนอนแล้วเหรอลูกฮะ อาชตูนจะนอนเหรอลูกอาชตูนตะนอน ชตูนตะนอนแม่จะกวน แม่ไปถ่ายโน่นไปถ่ายทองพูนโน่นใช่ไหม แม่ไปถ่ายพี่ทองพูนกับพี่สายฟ้าโน่นเดี๋ยวสตูนตะนอน อ่ะนอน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 ใช่ไหมลูกวาย คนสวยของแม่อ่ะจะนอนแม่ก็จะถ่ายลูก จะนอนแม่ก็จะถ่าย ถ่ายคนสวยของแม่กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็น ได้เห็นความน่ารักของหนูนะลูกนะ ความน่ารักน่าเอ็นดูสาวน้อยตากลมเนี่ย อาสาวน้อยตากลมของแม่เนี่ยอุ้ย ดูนะคะ ดูความน่ารักน่าเอ็นดูของนาง แบบนี้จะไม่ให้ถ่ายได้ยังไงใช่ไหมคะ ถ้าไม่ถ่ายพ่อพ่อแม่คิดถึงสตูลแย่เลยลูก พ่อพ่อแม่บอกว่าต้องเห็นสตูลทุกวัน แม่กิ่งต้องถ่ายสตูลให้เห็นทุกวันนะ อัดทองพูนทองพูนทองพูนหันหน้ามาทางนี้สิลูก ฮะ เล่นนะคะนอนเล่นบน บนเรือน้อย เป็นอะไรที่น่ารักค่ะ คนหนึ่งคนหนึ่งเอ่อนอนหลับ คนหนึ่งนอนเล่นนะคะ อุ้ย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  อ่าอยากนอนก็อยากนอนอยากเข้ากล้องก็อยากเข้ากล้องใช่ไหมคนสวย อยากเข้ากล้องแม่ เนี่ยค่ะความน่ารักของ เด็กๆบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้ คนนอนก็นอนนะคะคนเล่นก็เล่น หาสายฟ้าสายฟ้าสายฟ้าวันนี้เป็นยังไงลูก หาวันนี้สายฟ้าถ่ายไหม วันนี้สายฟ้าน้องก็อื้ออยู่นะคะ วันนี้น้องก็มีอื้ออยู่ค่ะ ก็ช่วงนี้เนาะช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะสายฟ้า ก็พยายามพยายามให้เขาออกกำลังกายค่ะให้เขาออกกำลังกาย อ่ะแล้วบุญมีล่ะลูกฮะ บุญมีก็อยากรายงานตัวเหมือนกันครับอยากรายงานตัวให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นเหมือนกันครับ บุญมีก็นอนรายงานตัวท่ามกลางน้องๆนะคะ ทองแท้ครับทองแท้จะพันแม่ทำไมอะลูก อ้อนแม่นะคะพี่ทองแท้ ทองมีแม่กิ่งเอานอนตรงกลางไว้หลายรอบแล้วนะคะเอานอนหนุนตรงกลางตรงกลางหมอนเนาะแต่น้องก็พยายามพลิก พลิกออกมาออกมานอนลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกว่าเขาดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้เท่าที่แม่กิ่งสังเกตน้องจะสะบัดขาสะบัดมือเยอะขึ้นค่ะ สะบัดขาสะบัดสะบัดมือเยอะขึ้นแล้วก็แรงขึ้นค่ะ ปกติตอนแรกๆก็จะสะบัดแค่ขาหลังนิดๆหน่อยๆนิดเดียวก็จะจะครั้งสองครั้งแต่ตอนหลังมาเนี่ยก็คือสะบัดทั้งตัว ก็คือสะบัดออกกว้างขึ้นค่ะ สะบัดวงวงใหญ่ขึ้น ก็แม่กิ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าร่างกายน้องดีขึ้นค่ะร่างกายดีขึ้นแข็งแรงขึ้นเนาะ มันก็เลยทำให้เขาแบบว่า แข็งแรงมากขึ้น อ้าวอ้าวพ่อตัวแสบพ่อตัวแสบอ้าวอ้าวอ้าว ไม่เอาละเรือสีเหลืองไม่เอาละมาเล่นเบาะนี่ดีกว่า อาเก่งจริงตีลังกามุดได้ไหมลูก มันอันเล็กไปเหรอลูกอ๋อมันอันเล็กไป หนูมุดไม่ได้ใช่ไหม จะมุดกัดนะคะจะมุดนอน มันมันเล็กไปมันไม่พอตัวเขาค่ะ อย่างนี้ต้องบอกคุณตาคุณยายหมอแล้วลูก บอกให้ซื้ออันใหญ่กว่านี้มาให้ผมหน่อยครับผมนอนไม่พอครับ ตรงหลุมๆมันไม่พอให้ผมนอนเลยครับ นอนได้ครึ่งตัวนะคะตรงกลางๆที่เป็นหลุม ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยนะคะแต่ละคนแต่ละคน อันนี้คือเอาความน่ารักน่ารักเอ่อปุ้ยมุ้ยของลูกๆมาให้ดูหลังจากที่เราไลฟ์สด ไลฟ์สดทางต่อๆกันจบแล้วนะคะ พอบางคนก็นอนค่ะบางคนก็นอนบางคนก็ตื่นขึ้นมาเล่นตอนที่แม่แก้ตอนที่แม่ไลฟ์สดทองพูนจะนอนค่ะ สตูลก็ยังไม่ค่อยนอนเท่าไหร่ และเสือน้อยก็จะเล่นเล่นตลอดทางแต่พอ พอพอหลังจากไลฟ์เสร็จก็เนี่ยค่ะพากันนอนแต่ว่าทองพูนตื่นค่ะ ก็สลับสับเปลี่ยนกันเนาะ จะมีก็แต่บุญมีของเราเนี่ยค่ะ แล้วก็พุนนีตอนนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆตรงที่ว่าน้องนอนมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนบุญมีจะไม่ค่อยนอน น้องจะรอ เอ่อนอนลืมตาตลอดคอยแม่ตลอดค่ะแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ท่านใดที่ได้มาดูทางต่อตอจะเห็น เห็นว่าบุญมีเดี๋ยวนี้น้องดีขึ้นมากๆก็คือน้องนอนหลับมากขึ้นค่ะ เป็นอะไรที่แม่กิ่งดีใจนะคะดีใจชอบใจที่เห็นน้องนอนค่ะ เห็นน้องนอนหลับตาเนาะ เพราะว่ามันก็จะเหมือนสตูลตอนเด็กสตูลตอนเด็กน้องก็ไม่นอน แต่พอหลังจากที่ร่างกายเขาแข็งแรงดีขึ้นเขาก็เริ่มนอนได้ค่ะ สตูลตอนเด็กก็นอนก็ลืมตาเหมือนกันไม่รู้นางหลับหรือไม่หลับ ก็นอนแล้วก็ลืมตาแต่พอหลังจากที่ร่างกายเขาดีขึ้นเขาก็เริ่มหลับตาได้บุญมีเองก็น่าจะเหมือนกันนะคะ บุญมีเองก็น่าจะเหมือนกันเพราะตอนแรกๆน้องก็ไม่ค่อยนอนเอาแต่นอนตาค้างมองแม่ตลอด แต่ตอนนี้เริ่มหลับได้แล้วค่ะ หรืออาจจะเป็นหลับตาฟังเสียงแม่ใช่ไหมลูก ฮะ อุ้ยหลับตาฟังเสียงแม่อะนอนนอนหนุนดีๆนอนหนุนดีๆหนุนหมอนดีๆนะลูกนะ หนุนหมอนดีๆเอาขึ้นมาอย่างนี้หลายรอบแล้วนะคะ แล้วก็ค่อยๆพลิกลงไปพลิกลงไป อ่ะตัวตึงตัวตึง อ่ะตัวตึงเล่นคนเดียวเล่นกับพี่ทองมณีลูก อ่ะสองพี่น้องเล่นกันนะ เนี่ยค่ะความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกๆตระกูลทองก็จะมีให้เห็นแบบนี้ตลอดค่ะ ยังไงแม่กิ่งก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่รักแล้วก็เอ็นดู ลูกๆของแม่กิ่ง หอมลูกหอมพี่บุญมีหอมครับแมวส้มหอมกันครับ แมวส้มหอมกันแมวส้มหอมกัน รักนะลูกนะ รักพี่บุญมีครับ งั้นคลิปนี้บุญมีรายงานแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้บุญมีมารายงานใหม่ครับ แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ